หนูเพิ่งได้ฟังเพลงใหม่ของตัวเองนะคะพ่อแม่รอลุ้นด้วยนะคะ ว่าเพลงเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ใกล้จะออกแล้ว อะไรนะคะ หัวใจต้นข้าว ตั้งชื่อเพลงให้หนูซะแล้ว ประมาณนั้นประมาณนั้น เกี่ยวกับต้นข้าวนะคะ บทเพลงแต่หนูจะให้พ่อแม่โหวตดีไหมคะ ชื่อเพลงแบบว่าลงแล้วก็ให้พ่อแม่ช่วยกันโหวต จริงๆ แล้วหนูอยากให้พ่อแม่มีส่วนร่วมนะคะในการทำเพลงของหนูครั้งแรก ซิงเกิลแรกนะคะก็อยากให้พ่อแม่เนี่ยมีส่วนร่วมกับบทเพลงนะคะแต่หนูบอกเลยว่าเพลงเนี้ยหนูไม่ได้หวังเลยนะคะว่ามันจะโด่งจะดังนะคะแต่สิ่งที่หนูทำนะคะเพราะว่าหนูอยากขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนเพลงทั่วประเทศจริงๆนะคะเป็นการมอบบทเพลงแทนใจ และเดี๋ยวหนูจะให้พ่อแม่เนี่ยโหวตกันนะคะโหวตว่าอยากให้ชื่อเพลงว่าอะไร ดีไหมคะ ดีไหมหนูว่าดีนะคะ น่าจะแบบเป็นการได้เข้าร่วมกันดีนะคะ แล้วก็ฝากพ่อแม่แฟนเพลงทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านนะคะ ช่วยกันโหวตให้ต้นข้าวกันเยอะๆนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ